ยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์ Minecraft ดินแดนคนเหลี่ยม ดินแดนที่จะพาพวกเราไปเอาชีวิตรอดในโลกเหลี่ยมๆและปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเชิญรับชมกันเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Minecraft อีกแล้วนะครับ เราออกเกมที่เดิมเลยครับ เรากลับมาในที่ที่เดิมแล้วก็คือที่ที่เราทำฟาร์ม EXP ทิ้งไว้นะ ซึ่งก็บอกเลยว่าตั้งใจว่าจะทำ EXP ให้เสร็จนะครับ ไม่รู้ทำได้แค่ไหน ไปดูอัปเดตบ้านดีกว่าว่าในระหว่างที่ผมไม่อยู่ทำงานทำการนะฮะหรือว่าผมอาจจะหลับอยู่เนี่ยก็คุณจ่อยกับคุณโบนัสนะครับ ก็ยังคงเข้ามาสร้างบ้านและอัปเกรดบ้านอย่างต่อเนื่องนะครับ เห็นเขาพูดว่าเขามีนู่นมีนี่อยากให้ผมดูหลายอย่างเลย แต่ว่าผมบอกว่ายังไม่ต้อง spoil ไหนดูสิก็ดูปกติดีนะโบนัสอยู่ไหมอะทำอะไร
ไม่รู้
อยู่
พยายามจะติด
มายังอยู่เหมือนเดิม แล้วมีอะไรใหม่บ้างครับเพราะเนี่ยโอ้โห เมื่อวานผมยังไม่ได้ดูแบบสถานี station เลยปะหรือผมดูแล้ว เพราะว่าพี่วีได้ทำการต่อรางรถไฟ เชื่อมบ้านเราว้าย ต้นซากุระ โอ้ยเขาทำสวนเพิ่มเหรอ น่ารักมาก
ใช่
คุณใช้เวลานานไหมในการหาซากุระต้นหนึ่งให้ผม
พอได้อยู่ไอ้จ่อยอะนานเลย
จริงเหรอจอยทำนานไหมจอย หุยหุยหุย
<laughs> เป็น ก็เป็นชั่วโมงอยู่ครับอะไรวะ
หุยแมว หุย
เออไปหาแมวมาให้เหมือนกัน
หุยโอ้อันนี้ดีใจมากโอ้ยแมวกะจะไปหาเองแต่แบบโอ้โหไม่เป็นไรน่ารักเหมือนกัน
เลย
น่ารักมากน้อง น้องชื่ออะไรอ่ะมีตั้ง3ตัว
นั่งดิ
ฮะ
ตั้งชื่อดิ
ตั้งชื่อเหรอเดี๋ยวขอ
อืม
ด่วน เดี๋ยวหา name tag ค่อยตั้งก็คือมีแมวกับซากุระเหรอ
ใช่
อ๋อติดไฟแล้วติดไฟหรือยังติดไฟอ๋อติดไฟแล้วติดไฟรางรถไฟแล้วมีแค่นี้ใช่ไหมมีแค่ซากุระกับแมวเหรอ
โอ้แค่ซากุระกับแมวก็รักโอ้โหกูยังเหนื่อย
ก็ เออโอ้โห แล้วก็ได้เพชรมากี่ก้อนนะพี่โบนัส
นั่นมาชุดหนึ่ง
จ่อยได้มาเออแล้วก็จ่อยได้มาประมาณ20กว่าอัน
โห
คุณครับครับโต๊ะ enchant ได้หน่อย
คาโต enchant แบบโต enchant นะเดี๋ยวมาเดี๋ยวครับโต enchant ให้มาถ้าจำไม่ผิดนะผมครับให้ขอสมุดเล่มหนึ่งครับ obsidian
ในกล่องเลย
obsidian ไม่มีอ่ะ
ต้องทำครับ enchant ต้องตัว enchant ใช้ obsidian
จ่อยมีปะไว้มันมีปะวะมันไป Nether ไอ้จ่อยไปจ่อยจะไป
อะไรคือ obsidian
Nether ใช่ปะ
อ๋อเรามีต่อเรา
เออเดี๋ยวเราไปหา obsidian ใน Nether ก็ได้
ฮะ obsidian มีใน Nether ด้วยเหรอ
อะ
มีเปล่าวะไม่รู้
ไม่มี
ลาวา
obsidian เนี่ยมีลาวา
อ๋อ
ไม่
ไม่
จ่อยมี
ไม่ไม่
จ่อยมีจ่อยมี
ขอ obsidian หน่อยจะทำโต๊ะ enchant แล้วผมจะไปทำที่ฟาร์ม EXP ให้ไว้ต่อ เราเป็นโต๊ะ enchant เราต้องมีอุ้ยโอ้โหคุณทำห้องสมุดแล้วเหรอ
ใช่น่ะที่ว่างๆตรงนั้นอ่ะคือโต๊ะ enchant
เวอร์มากเวอร์มาก อย่าลืมทำที่ซ่อมอุปกรณ์ด้วยนะ
ทำแล้ว
ไม่ใช่ anvil ดิ anvil ไม่ใช่ที่ซ่อมอุปกรณ์
อ๋อ
เอ๊ะหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ anvil มันซ่อมได้เปล่าวะ
ก็เอ็นมิวไง
มันจะมีอันนึงที่มันแบบซ่อมได้เลยอะหรือนั่นคือ mod วะจำไม่ได้ จ่อย obsidian อยู่ไหนครับ
อยู่ที่จ่อย
จ่อยอยู่ไหนอะ
จ่อยอยู่ในน้ำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไป
โอ้ดาบเพชรเลยเหรอ
เอากี่อันน่ะ
อืมเพชรเหลือละ
ขอ3อันเผื่อไว้ก่อน
ได้
ไม่น่าใช้เกิน3มั้ง
มันเหลือน้อง
อะไรเหลือน้อง
เพชรแบบเยอะมากตอนเนี้ยเพชรเยอะมาก
ทำ ของเพชรให้ผมหน่อยดิผมไม่มีของละ
ได้
ผมมีแค่ที่ขุดเพชรอันเดียวที่ขุดไม่ต้องทำ
มาป้าอยู่ไหนเนี่ย ป้าข้างหลัง
อยู่ตรงที่ตกปลามาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหทำไมชุดจ่อยเป็นงั้นวะดำขึ้นเยอะเลยนะจ่อย
แฟชั่นไง
อ๋อโอเค
อ้าว พูดงี้หมายความว่าไงวะ
ขอบคุณครับ Ice Bucket Challenge เกี่ยวอะไร Ice Bucket Challenge วะ
คุณมานี่คุณมานี่
ว่าไงคะ ฮะคุณอยู่ไหนนะ
อยู่บ้านนี่ไง
โอ้ my god cover me with diamond เดี๋ยวนะผมทำเทียนชานให้ก่อน อุ้ยจ่อยมีอันมาต้องใช้4อันจำผิด
มีเป็น10อะ
โอเคโอเคโอเคขอมาเลยนะเก็บของแบบ นี่ขยะเยอะมากเลยคุณแต่มาแค่แย่เยอะเยอะเยินอันนี้ไม่ใช่ละ โอเค จ่อยอยู่ไหนอะขออันหนึ่ง
อยู่ที่ฟาร์ม
obsidian นะโอเคลงไป อุ้ยไก่กับแกะโตขึ้นเยอะเลยเนี่ย ไหนจอยอยู่ไหน
อยู่ในฟาร์มเนี่ย
ก็อยู่ตรงฟาร์มเนี่ย เนี่ย Parker ชาวไร่ชาวนา อุ้ยซอมบี้เด็ก ซอมบี้เด็กเข้ามาได้ไง
ค่ะมันติดละ ควรทำประตูทางเข้าตรงนู้นไหมตรงนี้ควรเป็นอุโมงค์ไหมปาคิดว่าควรเป็นอุโมงค์ปะ
มันจะสวยไหมถ้าเราทำแนวทะแยงมา
อุโมงค์แบบเป็นแบบซากุระ
เฮ้ยฟังดูดีขอ
สะพานด้วยจ่อยสะพาน
obsidian
จ่อยซากุระมันใกล้กันเกินอ่ะพี่ว่ามันจะไม่ขึ้นอ่ะ
ของจ่อยอะเหรอ
ใช่ มันต้นมันติด
จ่อย
แต่ปลูกไม่เป็นอะ
กันเกิน
ไหนของจ่อย
ปลูกห่างหน่อยเดี๋ยวพี่เอาอันนี้ไปให้
แต่จะทำซากุระรอบๆแล้วก็ตรงกลางจะเป็น
เฮ้ยอะไรอ่ะ นั่นคืออะไรอ่ะ
โต๊ะไว้นั่งกัน
อันนี้คืออะไรอ่ะจ่อย
ชมวิว ก็ซากุระไงไว้ปลูกซากุระไง
อ๋อ
มันปลูกติดกันได้เว้ยซากุระแบบปลูกติดติดกันเลยแต่ถ้าห่างกันมันจะไม่ค่อยขึ้น พี่เอาอันนี้มาให้
ติดติดกันเลยได้ใช่ไหม
เอ้ยแต่ติดเกินจ่อยติดต้นละสองสามต้นพอ
เอาเหรอ เอาเหรอ
อันนี้นะพี่ให้มันโตหน่อยนะ
<laughs> เอาเลยพี่เอาเลย
เอาละครับ สารพัดของกุ๊กกิ๊กเพื่อสร้างสาวน้อยสมบูรณ์แบบ ตรงนี้โต๊ะโต๊ะโต๊ะวางซ้ายขวาเอ้ยขวาซ้ายแล้วก็วางสมุดฟึบ enchanting table วางตรงไหนคุณผมได้ละ
วางในห้องสมุดไงที่มันมีช่องว่างอยู่อะที่ทำไว้อะนี่ตรงนี้ เก่งมาก
นี่ตำรา ปรำปรามันอัพสุดได้แค่ไหนอะขอลองหน่อยดิ
เดี๋ยวไปเอา ลาพิษมาไว้ในห้องนี้ดีกว่า
Enchantment level เหรอ ลองทำเล่นๆก่อนแล้วกัน ซึ่ง โอ้กระจอกจัดเลยเฮียของที่ไว้หาน่าจะดีกว่านี้ การที่เรามีแมวรอบบ้านเป็นเรื่องที่ดีนะแบบทำเป็นยามแมวเพราะมาไล่ creeper ไปแล้วครับขออนุญาตไปทำ EXP Farm ให้คุณไว้สเกฮิโร่ต่อ สิ่งที่เราขาดหายไป
ร้อน
อุ้ยตกใจพี่วีเฮียโอ้
โอ้ย
my god
ไว้ไม่ใช่วี
โอ้พี่วี เสียงไว้ไม่ใช่งี้
ไว้
นะ
เสียงไว้
ร้อนสบาย
ฮะ ทำไมเสียงไว้เป็นงั้นนะ
เสียงไว้ ไว้ในโทรศัพท์ไง
อ๋อตกใจนึกว่าพี่วีปกติไว้มันจะมาเงียบๆแบบสวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้แม่งว้าว เรามีบันไดที่คุณโบนัสเตรียมไว้ให้ แปะแปะ คุณลงเหมืองมาคุณมีหินมีเหล็กเพิ่มไหมครับ
หินทิ้งหมดเลยแต่มีเหล็ก
มี
ลืมไปว่าคุณจะใช้หินนี่หว่าโทษที
ไอ้เชี่ยแปลก
จะทำสะพานอ่ะ ก็ไปให้ได้
ๆใช่ปะ จริงด้วย8 8เอามาดิ โอเคสิ่งที่ได้คำนวณไว้
ไม่จริง
มันถูกต้อง โอเคครบยัง1 2 3 4 5 6 7 8ครบแล้ว
เขาเดินทางผจญภัยกันสนุกผมตกนรกไปไม่เจออะไรเลย
อ๋อคือไว้เข้าไปในนรกเหรอ
ใช
ใช่ค่ะ
่
ไม่เจออะไรเลย ได้น้ำยากันไฟมา2 ขวด
แม่งเอ้ยคือแบบแม่งหมดแล้วอะคือผมหมดแล้วอะหินหมดแล้วอะต้องลงแล้วหรอวะ
ๆคุณไปใต้บ้านอ่ะแล้วก็ทำเหมืองขุดลงไปลึก
ใต้บ้านคือตรงไหนอะ
ๆใต้บ้านเรามันมีเหมืองอยู่อ่ะ
ไหนคุณถ้ำอยู่ไหนถ้ำอยู่ไหน
ฮัลโหล
ไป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 มานี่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 ตามมาตามมา อันนี้คุณขุด นิดนึง เนี่ยตรงนี้ก็ได้
ฮะ
มันจะเป็นน้ำปะขุดลงไปตรงเนี้ย
นี่เปล่าเนี่ย
ที่นี่มันเจอตรงไหนวะ
นี่ไงนี่ไง
ไหน
นี่ไปเนี่ย
นี่นี่นี่มานี่มานี่อยู่ไหนวะ
เอ้าไม่ใช่ตรงนี้เหรอตรงนี้ไม่รู้ไปนะ
นี่นี่มานี่มานี่
อะไร
เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่
ไหนก็หายไปไหนแล้ว
เดินตรงมา
ตรง <laughs> ตรงวะ
เห็นข้างล่างปะ
อ๋อโอเค
สู้
ผมไปแค่ขุดหินอยู่แล้วไม่ได้อะไร แต่ก็อาจจะไปลึกๆหน่อยเพราะว่ามันจะได้ โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยังลึกพี่วีพาอะไรมาเจอเนี่ย โอ้พี่วีเอ้ย ประเด็นคือหินนี่มันขุดนาน ไปเลยก่อนค่อยว่ากันแล้วกัน แต่ลงมาก็ไม่น่าเจอแร่แล้วป่ะเพราะถ้าเกิดพี่วีสำรวจไปแล้วอะ เอ้าไอ้ที่มีเพชร เอ้าแล้วเนาะเราคือเดินผ่านเพชรไปแล้วปักท็อตตรงนู้นแทนเหรอรอเลยอะไรวะ อยู่ดีกูเจอเพชรเฉย
ตัวเด็กบ้านเราไปไหนหมด
อยู่พี่วีทำรางรถไฟหมดปะ
ใช่หรอ ไม่เหล็กเลยอยู่แค่3ก้อนเองอะ
เฮียสำรวจยังไงวะให้เดินผ่านเพชรพี่วีกูงงจริงเลยตาบอดอีกคนนึงมั้ยเนี่ย โอ้เฮียกูนี่แม่งโคตรเวอร์
ถ้ากูตกปลาเนี่ยกูได้ดอกบัวมาหนึ่งอัน ทวด
<laughs> ตกปลาให้ดอกบัวหนึ่งอันท้วน เสียงมันแน่นดีจริงเลย
รอบนี้พร้อมมากพร้อมสุดๆไม่มีอะไรมาหยุดยั้งได้
ดูดีนะเนี่ยทำเล่นไปปาร์ค
อาหารจะหมดแล้วว่ะ
เกือบแล้วไอ้เหี้ยเงาสะท้อน น้ำนี้ไม่ใสจริงเหรอคุณผมว่าก็ใสนะ
ใส่ได้กว่านี้อีก
จริงเหรอ
อืมใสแบบใสเลย
เนี่ยจ่อยดูจอปลาดิ
มันใสได้กว่านี้
หรอ
ใสแบบไม่มีไอเนี่ยไอที่มันเป็นแบบ ภาพอะ
เออแบบไม่มีแบบเส้นๆอะ
อืม
แค่นี้ก็ดีมากแล้วนะ
แต่ว่าเคยใช้แล้วรีเชดอันนั้นแม่งหน่วงอะ
นี่ก็โอเคแล้วผมว่านี่มันกำลังกลมกล่อม
มันอูมามิเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่มันดูไม่ได้แบบว่าเค็มไปเปรี้ยวไปอะไร ว้าวคุณเนยสวยมากค่ะ
ฮะ
ไก่เยอะจัง
คือทางแม่งเบี้ยวเว้ยคือมันเบี้ยวตั้งแต่แรกแล้วแม่งสร้างสะพานแม่งก็ยากไอ้เบี้ยว
ก็เลยบอกไงว่ามันทำยากนะจะทำจริงเหรอ
ก็ทำมาแล้วขนาดนี้แล้วอะให้เลิกทำไหมล่ะ
<laughs> ลงเหมืองที่ไหนอะใต้ของพี่วีเหรอ
ไม่อะไปแบบไกลหน่อย
อ๋อไปไกลหน่อยใช่ไหมงั้นขอเก็บของมาหนึ่ง
อืมเซ็ตของไปเลย
โอเค ครบแล้วมั้งไม่น่าต้องใช้อะไรมาเยอะกว่านี้ อาหาร25 น่าจะพอไป
พร้อมยัง ไป
เอาม้าไปไหม
ไม่อะ เดินเท่านั้น
แล้วคุณเอาหมาไปด้วยเหรอ
ใช่เผื่อเจอระหว่างทางจะให้มันปี้กัน
ขึ้นมา
เลย
เฮียหมาเหยียบพื้นก่อนคุณอีก
ทางนี้ครับไอ้คุณถ้าเจอไอ้ตัวที่มันเป็นตุ่นๆอ่ะ
เออ
อ๋อนี่มันหมู่บ้านเก่าเรานี่
ใช่เหรอ
ใช่เราจะไปทางนี้อู้เห็นข้างหน้าปะ
เป็นหมู่บ้านเก่าที่อยู่แค่คืนเดียว
เห็น เห็นภูเขาหรือไม่
เห็นครับเห็น โอ้ย
เราจะไปตรงนั้น
เฮ้ยเอาว่ะ ทำไรอะจ่อย
ให้ไก่มันเปลี่ยน
ฮะ
มันจะมืดละไป
ผมมีเตียงถ้าคุณจะอยากจะ save
ไม่ save อะ
อ๋อคือกะจะ
เราจะไม่ตาย
อ๋อเราจะไม่ตายเนาะโอเค
อืม ไปโอ้เพื่อนเพื่อนเห็นเพื่อนปะ
ไหน โอเค
มาเลยลูก น่าจะตันนะทางนี้
เอาคุณไปไหน
ขึ้นข้างบนครับ
อุ้ย
เอ้ย แกมายุ่งกับฉันเลย มันก็ไม่มีอะไรคุณก็ขุดไปดิในหินตรงนั้นอะ เลย โอ้เรามาถึงไอ้นี้แล้วว่ะ
ถึงไรอะ
เรียกว่าอะไรวะ ที่มันเป็นโคลนอะแมงโกรฟเหรอป่าดิบชื้น
โทษโทษโทษไม่ได้ตีหมาไม่ได้ตีหมาคุณเก็บหมาหน่อยเก็บหมาหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวหมาตายเดี๋ยวหมาตายเก็บหมาหน่อยหิวหมาด้วยนะเก็บหมาแล้วหิวหมาหน่อย อัวขอโทษลูก โทษที
เกลียดคุณแล้ว
เฮ้ยคุณเจอกบ
พวกคนนี้มันดอกอะไรก็ไม่รู้ อ๋อต้น
กบได้แหละ ไม่ได้เลย โอเคหมายังกัดผมอยู่
ทำไงอ่ะ
พี่ไม่ได้ตั้งใจพี่ตั้งใจปกป้องเราจาก creeper ด้วยซ้ำ โอ้ย ตื้อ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 
มานึงมานึงมานึง
เหี้ยนี่เป็นป่าแห่ง ผมอยู่กับหมาคุณอะ
หมาโบนัสนั่งอยู่ปะ
อืม
หายแล้วทางไหนวะ
ผมเจอกบ ฮะ
กูยังไม่ได้เล่นเลยทำไมแบตเหลือ16
ใช่อุ้ย
กลับบ้านไหมหินพอยัง
หินพอยังก็ พอนะ แล้วหมาคุณล่ะ
เดี๋ยวมันตามมา
โอเค แมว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 
ไม่เอ๊ะ
ดูซิว่าจ่อยเป็นไงอุ้ยหูสวยนะทำเล่นโอ้จ่อยโอ้
โอ้โอ้โอ้
โหเฮียโอ้จ่อยโอ้สวยมาก สวยจริง
เอาหมากูจมน้ำตาย
ไม่นะเจฟฟี่โอ้สวยจังจ่อยเก่งจังเก่งมากเก่งมาก
มึงจะตีหาแป๊ะอะไรล่ะ
ชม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 
อ๋อ โอเค
ชมชมชมแบบให้แบบตบไหล่ตบไหล่หนึ่งนิ้วโป้ง
ได้สองนิ้วโป้งกันไปเลยหิวปื
ว้าว
นวัยรุ่นมา
โรแมนติกเหลือเกินโอ้โหเนี่ยอย่างเงี้ยคือต้องการเลยอยากได้บ้านอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยไปสร้างบ้านกลางน้ำแบบฝั่งนู้น
ยังจะสร้างอีกเหรอ
อยากได้บ้านแบบอยากได้ไม่
คือพี่โบนัสทำให้ไม่พอใช่ปะล่ะ
อยากได้บ้านซากุระ
มันไม่พอจ่อยคือมันไม่เคยพอสำหรับคนบางคนเว้ยของบางอย่างอะ ให้เขาทำไปเถอะอย่าความสุขเขา
กูไม่พูดละ
จ่อยเดี๋ยวกูไปสร้างบ้านที่อื่นแล้วนะกูไปหุบเขาซากุระตรงนั้นอะที่เราดูกันไว้อะ
เออแต่ป้าแต่ว่าตรงนู้นป้าต้องไปจริงๆอะแม่งอย่างสวยอะ
เราทำ Nether ตรงนั้นดีเราจะได้เดินไปได้ง่ายๆคือเคยพูดว่าอยากได้บ้านซากุระมาตั้งนานแล้ว
กูอยากเอาเต่ากลับบ้านว่ะกูต้องทำยังไงวะไม่มีเชือก
โอ้คุณเดินกลับเลยนะอย่างนั้นอะชอบอะไรที่มันแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น แบบน้ำตก บ้านในป่าซากุระอะไรก็ตาม
อืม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 อุ้ยฟ้าร้องฝนตกแน่เลย
ไม่เห็นฝนตกเลยแดดออกเปรี้ยงเลย อุ้ยตกใจ
เชือก คุณคือโบนัสอยากได้อานอะแล้วก็ปลาแซลมอนอะคุณเอามาให้ได้ไหม
อยากได้อานปลาแซลมอนอานเอาไว้ขี่เหรอ
ใช่โบนัสจะขี่อูฐกลับ
กับปลาแซลมอนเอาปลาแซลมอนทำไม
ไม่เอาแมวเหรอ
ฮะ
เอาอูฐหาย
อานมันขี่อูฐได้เหรอคุณมันอูฐมันขี่ได้ด้วยเหรอ
ได้ เฮ้ยนี่ไงมันเดินตามฉันแล้วอุ้ยคุณแมวสามสีน่ารักมาก
น่ารักจริงเปล่า
คุณเอามาให้ได้ไหม
เอาไปให้ได้ส่งพิกัดมาสิ
ดูไว้หมด
ถ้างานรีบขอแป๊บนึง
จะวิ่งตัดหน้าทำไมล่ะ แม่ง มันยิ่งโมโหหิวอยู่
ฮะ
ไม่มีอะไร
ฮะ
กินข้าวไหม
กินครับคุณจะเอาอะไรบ้างนะ
เอาอานไปถอดจากเออ มีอยู่ในตู้แล้วมั้ง
ไม่ที่ตกปลามี
เอาอานกับ
เอา saddle
แซลมอนดิบ
แซลมอนดิบ
แซลมอนที่ยังไม่คุกอะ
เอาเชือกได้ไหมฮะ
เชือกด้วยก็ได้ครับ อูฐกูหาย อ๋ออยู่นี่
เอาดี
ยังอยู่ยังอยู่
คนไม่ได้หาเพชรนี่เต็มตัวเลยนะ
<laughs> เฮ้ยผมหามา
คนไม่ได้หาที่ใส่เต็มตัวเลยนะ
ผมหามาเกือบ stack หนึ่งแล้ว
ใช่เหรอ
ผมหามาใช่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 วันก่อนหาได้20กว่าแล้วก็ trade พี่วี30ไง
คุณขี่อูฐโบนัสกลับไหม
มา
ไหนแซลมอนคุณเอาแซลมอนไปให้เมียเมียวดิ
เฮ้ยลืมผมต้องเอาดีกว่าผมเจอตัวที่ถูกใจแล้ว
ได้รูนสองกับ Unbreaking สามว่ะ
เจอตัวที่ถูกใจแล้ว
มันโตอย่างวะเนี่ย
ไอ้นูคือมาดิสิ
โอ้ยมาสิมันขี่อูฐ
จะพาไปดูของดีอย่าเพิ่งเข้ามาแค่เดินไป ที่โขดหินที่ตรงนั้นไปกับฉันมันเป็นเหมือนสวรรค์
มาขี่อูฐ
โอเค ว้า
อืม
ไปลูก
โอ้
อ่ะป้ามีแมวแค่ตัวเดียวพอซึ่งแกชื่อว่าซามุจบในอูด
มันอยู่นี่
ไหนวะ
เออไหนวะ
อย่าบอกนะ
จริงอย่าบอกนะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อย่าบอกนะ เฮ้ยอย่าลองขี่ได้ปะ
ขี่เลย
เชี่ย
ไอ้นี่ฝนตกหนักมาก
มันวิ่งไม่ได้เหรอ
มันเด็กอยู่คุณมันจะโตกว่านี้
เขาจะไม่จะโตกว่านี้เหรอ
ใช่นี่มันยังแบบวัยรุ่น
โอ้โห อุ้ยอุ้ย อูดอุ้ยหมามันปกติหมามันกระโดดใช่ไหมดูดิคุณดูคุณดูคุณดู อุ้ยเอาทำไมงั้นล่ะเอาเป็นไร เครื่องไม่ติด
พยศพยศ
ว้าวหัวพุ่งอ่ะพุ่งเลยตัวปีเลยตัวปีเลย
คุณ ขี่กลับบ้านไหม
นะคุณอยากให้ผมขี่กลับบ้านเหรอ
ขี่กลับบ้านเออขี่กลับบ้านได้เลยดิ
เมื่อเราชอบแซวบ่อยๆอยากเลี้ยงแมวอะไรอย่าง
ก็คือจะเป็นแมวให้พี่โบนัสเลี้ยงเหรอ <laughs>
<laughs>
ตอบดีอย่าขำ
ถ้าเลี้ยงดูดีก็น่าสนใจ
อืม
อยู่ที่ว่าเลี้ยงดีไหม
โหระดับนี้เลย
ชอบหมาวะ
โอเค
<laughs>
ผมกำลังทำงานที่ยิ่งใหญ่
แต่อยากไปนี่อีกว่ะ
ไปไหน
ไปตามล่าหาวันพีซ ไปหาซากเรือ
เดี๋ยวก็หน่วงอีกอะ
สิ
วันนี้ต่อยเจอซากเรือ
โอ้โห
ต่อยได้เพชรบ้าง6 เม็ดอะซากเดียวอะ
โห
เราก็เลยอยากไปอีก
โห จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าโห
น้ำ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 
<laughs> ทำอะไรอยู่ไหนเนี่ยแล้วตัวจ่อยอยู่ไหน
อยู่บนกองทราย
คือทุกคนผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าคือ Minecraft อะคือกูว่าคุณเล่นไฟคือว่านึกว่าพวกแม่งเล่น FiveM หนักกันแล้วนะ Minecraft แม่งเล่นกันหนักมากอะแบบหนักจน
เออไอ Minecraft roleplay อะหนักเกินอะ
หนักจนหน้าวิตกอะหนักจนคือแบบคือนึกออกป่ะว่าเมื่อวานใช่ไหมเราเมื่อวานเราอัดทีเดียวเลยเว้ยคือผมอัดทีเดียวอะถ้าเกิดทีวีตัดตามที่เราคุยนะมันน่าจะประมาณ
อืม เอ้า
มันจะประมาณสาม
หมายถึง Minecraft ที่เราเล่นเหรอวะ
part ใช่เหมือนตอนนี้แหละ 3 part แล้วคือแบบเมื่อวานอะแม่งอัดไปประมาณ
อืมโอเค
คือแค่ผมเล่นนะแค่ผมอะแค่ผมคนเดียวมันประมาณเกือบ7 ชั่วโมงแล้วคิดสภาพจ่อยกับโบนัสคือกดกันตั้งแต่บ่ายสาม
นี่เราจิบจิบ
กดกันตั้งแต่บ่ายสอง
กูเคยเล่นตั้งแต่8
จิบลง
โมงเช้าแล้วครับ
กดกันตั้งแต่บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามอะมันน่าจะประมาณบ่ายโมงบ่ายสองอะไรเงี้ยแล้วแม่งกดเสร็จตอนเที่ยงคืนคือแบบเหลือเชื่อ
ไม่เนี่ย
ถ้าไม่ตื่นว่าจ่อยโดนบ่นนี่จ่อยก็ยาวอยู่นะ
โอ๊ย
<laughs> จีแต่
จริงเมื่อคืนถ้าเมื่อคืนจ่อยไม่ไปนอนอะมีตี 3อะตี 3ตี 4อะ
จริง
นี่อากาศไม่พักผ่อนกันเลยคนเรา แม่งไม่พอจริงว่ะคุณหินไม่พอจริง
หาเองเลย
ไอ้ชี่กูใช้เยอะจังวะใช้เยอะขนาดนี้เลยเหรอเปลืองทรัพยากรกูชิบหายเดี๋ยวไปเก็บก่อน โอนานาโอนันนา นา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  อุ้ยพ่อม
โอ้ยสัตว์เอ็กกู400แล้ว
ชิบหายละมืดหมดทั้งทางแน่เลย พี่วีขอโทษที่ผมไม่ตั้งใจ แล้วเสียงมัน
แล้วคุณอยู่ไหนได้ไหมครับ
อยู่ในที่ทำ EXP ครับ
โอ้ย
ทำไมอะ ฮะ
ว้าว
ฮะ ฮะเมื่อกี้มาไงอะ
เมื่อกี้เดินมาค่ะ
เดี๋ยวนะ อย่าบอกว่ากูทำไม่เท่ากันเหรอ ชิบหายจริงไหมเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9ชิบหายละทำไม่เท่ากัน ชิบหายแล้วคุณชิบหายของจริง ไม่นะ วิธีแก้ไขง่ายๆคืออุด Test รอบสอง หวังว่าจะ work คุณว่า work ไหมรอบนี้
Work ค่ะ work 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 work
มันคนละไม่ใช่นั่นเพลง
คือรางรถไฟพี่วีทำบ้านกูเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ทำไมอ่ะมันดูเหมือนอะไร
อยากแก้ว่ะ
มันดูเหมือนสายไฟประเทศไทยเหรอหรืออะไร
ใช่
โอเค ดูดีมากดูดีมาก โอเค เราอยู่ในส่วนที่เสร็จกำแพงแล้วเริ่มหลังคาต่อ อย่างสวยงามหวังว่าจะเรียบร้อย เรียบร้อยเสร็จแล้ว นั่นเรียบร้อยนะเราเรียบร้อยหวังว่าจะเรียบร้อยนะจ๊ะ E นี่ EXP โอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วทำ EXP เสร็จแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันได้ผลไหมถ้ามอนมันจะเดี๋ยวนี้มอนมันยังโง่เดินตกอยู่ปะวะ
ถ้าเล่น FiveM ไปด้วยแล้วก็เล่น Minecraft ไปด้วยมันจะหน่วงปะวะ
มันจะรู้ไหมเนี่ยเอาว่ามีทรง เฮ้ย EXP ตอนนี้เราก็ทำเครื่องปั๊ม EXP เสร็จแล้วไม่รู้ว่าจะได้ผลไหมมันน่าจะต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่ากว่าซอมบี้จะว่าหรือว่าพวกมอนต่างๆจะเดินเยอะๆจนมันแบบว่ามันโดนผลักแล้วตกลงมาเนี่ยมันน่าจะต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งให้มอนเกิดอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ทำเสร็จไปละไม่รู้ว่าได้ผลไหมทำไปก่อน ไม่ได้ผลก็ถือว่าข้างบนเป็นสนาม arena เอาไว้ซ้อมรบกับซอมบี้ creeper ต่างๆคุณทำนานมากเลยน้อง ก็น่าจะจบแล้วสำหรับ EP นี้ชุดเกราะเราเต็มมากเพราะว่าโบนัสทำให้นะ แล้วเราก็ทำฟาร์ม EXP เสร็จเป็นที่เรียบร้อยบวกการลงเหมืองนิดหน่อยแล้วก็อัปเดตบ้านกันว่า เรามีซากุระอะไรต่างๆนานาเสียงผมอาจจะแบบว่าแปลกๆนิดนึงเพราะว่าไม่ค่อยสบายนี่ดูบ้านล่าสุดที่จ่อยทำก็สวยงามมากๆดูโอ้โหสวยงามมากๆนะครับเป็นบ้านที่ดีอันนี้โบนัส แล้วก็มีที่เดทของจ่อยได้เป็นแบบที่ปิกนิกมากกว่าเพราะมี4ที่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่ดูจนจบนะจ๊ะดูหน้า EP หน้าเราน่าจะไปอะไรกันลองดูกันนะลองเดาเสียงแปลกๆนิดนึงขึ้นจมูกมากเลยไว้เจอ EP หน้าครับถ้า EP หน้าเราจะไปลงนรกหรือว่าไปทำอะไรกันก็รอติดตามดูนะครับผมไว้เจอกันครับ Parker Melody จ้า ไว้เจอกัน EP ต่อไปครับบ๊ายบายครับเจอกันครับจุกรูกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ไป